สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มากินข้าวอยู่ที่เจ้าอยู่ไสอ้าย
ชัยนาท
อยู่ชัยนาทนะครับ พี่น้องครับ มันบอกว่าร้านข้าวแกงนี่แซ่บแห้งเลยนะครับ
ก็สัมภาษณ์อีแหลนนู่นน่ะ
บอกว่าร้านข้าวแกงร้านนี้อร่อยมากครับทุกคนครับ ก็เลยว่า เพิ่นพาแวะ โอ้เพิ่นบอกว่าร้านนี้ถูกแห้งเลยนะ นี่วัดท่าบอนะครับ วัดท่าอู่อ่านจะได้วะ <laughs> วัดท่าอู่วัดท่าบอ โอเคพี่น้องเอ้ย กินเขาเขาบอกว่าร้านข้าวแกงร้านนี้แซ่บเลยเนี่ย บอกไปเรื่อยๆไล่วัดท่าบอจัน โอ้โหเสียงโซ่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ร้านข้าวแกงพี่จะแซ่บเลย หากินหอมมาเลยเนี่ยนะ พี่จะแซ่บไปไหน มีออมหนูบ่ออมหนูบ่ มีออมหนูไหมพี่เรื่อง ออมหนูออมหนูพี่เรื่อง ออมหนูออมหนู โอ้จะกินแนวเว้ย
กระดูกหมู อันนี้อะไร นกค่ะ
โอ้ย แต่แซ่บ แซ่บเนี่ย อาหารแบบบานๆเท่านั้นเลย โอ้นี่มัน
เป็นนก
แซ่บอะ
เป็นนกแล้วก็ไอ้นี่ทีนึง
ปลาสม อร่อย นี่ดูนี่ นี่เห็นไหมนี่ โอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรปลาไหลอันเนี้ย โอ้โหผัดปลาไหล โอ้ คนไหลเนี่ย
ต้องปิดเปิดใหม่ๆ
พี่แล้วก็อันนี้ด้วยนะพี่
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้น
ผมใส่ถุงข้าวสิ
ได้แล้ว เดี๋ยวมาสแกนให้นะครับ
ทานก่อนเลยค่ะ
นี่มันต้องอย่างนี้สิครับ มันต้องอย่างนี้สิทุกคน ของแซ่บนะครับ โอ้ กินมากเลย แซ่บครับ ปลาส้มครับเป็นนะครับ ฮะ พี่แรมพี่แรมปลาส้มพี่แรม โอ้โห ของแซ่บนะครับบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดแล้วครับ แล้วก็ถูกมากด้วยนะครับทุกคนครับ อร่อยแล้วก็ถูกมาก พี่เขาก็เลยพาแวะกินนะครับเนี่ยทุกคนครับ รู้ไหมว่าสองอย่างนี้20 บาทนะครับ สองอย่าง20 บาท อันนี้ 25 บาทนะถูกมากเลย ขออนุญาตช้อนนะครับ ขอบคุณครับ แซ่บ
สองอย่าง20นะ
ฮะ
สองอย่าง20
ไหน
เดินไปเมื่อกี้
บ้า
อันนี้25 บาทพี่น้อง อันนี้ก็
โอเค
อันนี้20 บาท อร่อยเนี่ย อันนี้ไปกิน
แต่อร่อยดีนะกับข้าวเขา
อืมอร่อยสมชื่อจริงอ่ะ
อืม
อืม อร่อย
เป็นคนกินแบบบ้านๆอ่ะ ไม่ใช่ย่าผมเวลาทำเลย บ้านย่าไปแกงเนี่ย
ใส่มะนาวด้วย นะครับ อันนี้เป็นผสมนะ
แล้วหมอ
ปลาส้ม ปลาส้มปลาหมอ
เหรอ
อ่ะ
อะไรประมาณจะได้แบบนั้น
อร่อยสมชื่อครับ มันก็ราคาถูกนะแต่ว่าอยู่ไกลอ่ะ อยู่ไสวะ อยู่ชัยนาทบ่ อยู่ชัยนาทนะ
มีกะเพราอ่ะ
ครับ แต่มาก
มาที่ทำมาอีกไปทำมา
ฮะ
ทำมาอีกเลย
ทำไม
นี่เหรอปลาส้ม
พี่แหลมผมลืมไปแล้วมั้ย
กินไม่หมดเหรอ
ยัง
สั่งกลับบ้านไปดีกว่า
อร่อยพี่แหลม
ถึงกับบ้านไหน
ไอ้ปลาที่หวานอร่อยดีนะ
อร่อย ผัดหมูป่ากับผัดเอียน แซ่บเนาะ
เย็นอยู่
ผัดเอียนพี่เอียน ขอท้าย
แป้งไม่ขายแบรนด์หรอ
นี่กาแฟคุณซื้ออยู่ แต่ไม่ใช่อเมซอนนะกินได้ไหมเนี่ยได้ยังไงนะ
กินไม่ได้
เป็นคอ เป็นคอเหรอ
คันคอค่ะค่ะ
ครับ ครับครับ พี่ลองกินดิพี่ลอง
กินแล้ว
ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องครับได้กินข้าวเรียบร้อยพี่น้องเลยนะครับกับข้าวเป็นแซ่บแห้งเลยพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้แวะ ในซื้อกาแฟอยู่พี่น้อง ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นี่พี่น้อง ครับ อ๋อ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเลย โอ้คือบรรยากาศดีครับพี่น้อยนะ อ๋อ โอ้ โอ้คักหน่อย อ่ะแวะซื้อกาแฟกินข้าวกับลงแล้ว บรรยากาศมันดีแฮงไปหน่อย อ่ะ <coughs> โอเคครับพี่น้องครับ นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจพี่น้องนะครับ วันนี้อยู่ชัยนาทพี่น้องเอกำลังสิเดินทางกลับกรุงเทพพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนำเด้อนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ